ในที่สุดบ้าน สิบเจ็ด ของแก้วก็กลายเป็นบ้าน สิบเจ็ด ตันแล้ว วันนี้แก้วจะพามาชมนะครับว่าบ้าน สิบเจ็ด ตันหน้าตาเป็นอย่างไร บอกเลยนะครับว่าตันจริงไม่โกหก แล้วก็แก้วจะพูดถึงครับว่าแก้วคาดเดาว่าอัปเดตในปีนี้จะมีอะไรบ้างนะครับเผื่อท่านใดกำลังวางแผนนะครับว่าจะอัปเกรดอะไรยังไง ก็นี่คือบ้าน สิบเจ็ด ตันของแก้วนะครับก็จะเป็นบ้านที่สวยงามเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู มาดูกันครับโดย นี่คือบ้านนะครับกำแพงก็ครบเลยนะครับทั้งหมด สามร้อยยี่สิบห้า ต้นครับก็จะเป็นเลี้ยวตัน แล้วก็ทางฝั่งของอาวุธนะครับก็จะตันหมดแล้วนะครับรวมถึง ทหารน้ำยาเครื่องจักรครับก็จะตันหมดเลย เดี๋ยวแก้วจะให้ดูนะครับก็นี่เลยนะครับเนี่ยตันหมดแล้วนะครับไม่มีอะไรให้อัปเกรดเลย แล้วก็นี่เลยนะครับเป็น อาวุธใหม่นะครับก็คือสถานีประดิษฐ์ครับแก้วก็ได้อัปเกรดตันหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นหอคอยขอเกี่ยวเครื่องพ่นไฟเครื่องพ่นไฟรอบทิศแล้วก็ปืนคกบนแหลกแก้วก็อัพตันหมดแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคุ้มไหมเพราะว่าอาวุธนี้นะครับมันจะมีระยะเวลานะครับคือเมื่อครบ เจ็ดสิบสอง วันนะครับเต็นว่าเขาจะยืดเวลาออกไปนะครับให้ถึงประมาณพฤศจิกายนนะมันก็จะหายไปนะครับที่เราอัปเกรดไปที่แก้วอัปเกรดใช้ทรัพยากรใช้เวลาอัปเกรดตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสามสิบเนี่ยมันจะหายไปนะครับแล้วก็จะมีอาวุธใหม่มาแทน ก็อาจจะเซ็งเหมือนกันนะครับเราอุตส่าห์อัปเกรดตันแล้วเนาะแต่ท่านก็อยากจะให้มันเป็นอาวุธใหม่ ที่แบบมาใหม่นะครับแล้วเราเลือกบางชิ้นไว้ได้อย่างเช่นแก้วชอบหอคอยขอเกี่ยวแก้วก็เอาหอคอยขอเกี่ยวไว้เลือกสองอันเปลี่ยนเนาะก็เกมยังไม่ได้ลงตัวนะครับว่าจะปรับปรุงยังไงนะครับเพราะยังมีเวลาอีกประมาณนี่เดือนนี่เดือนเจ็ดนะแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดอีกประมาณสามเดือนกว่าๆนะครับก็ยังมีเวลาที่จะให้ทีมงานตัดสินใจนะครับว่าจะ วางแผนยังไงนะครับกับการ ป้องกันนะครับอาวุธใหม่ สถานีประดิษฐ์นั่นเอง แล้วก็แก้วให้ดูอุปกรณ์กันนะครับแก้วอัปเกรดอุปกรณ์ตันหมดแล้วนะครับเดี๋ยวแก้วพาไปที่โรงตีเหล็กเลย นี่เลยนะครับก็ให้ดูอุปกรณ์ของคิง ก็ตันหมดแล้วนะครับแล้วก็อุปกรณ์ของควีน อุปกรณ์ของปู อุปกรณ์ของเจ้าชาย แล้วก็อุปกรณ์ของเจนครับก็จะตันหมดเลยนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าแก้วก็มีเติมบ้างนะครับแก้วเติมแร่ทองครับแร่ ประกายดาวนะครับเพื่อที่จะเอามาเร่งอัปเกรดนั่นเองเพราะถ้าไม่เติมนะครับน่าจะยังไม่ตันนั่นเองแต่ว่าแร่ฟ้ากับแร่ม่วงเนี่ยหาไม่ยากครับแป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับแก้วมีแร่เต็มเลยนะครับมีแร่ฟ้าอยู่ ห้าหมื่น ชิ้นแล้วก็แร่ม่วงอยู่ ห้าพันสองร้อยสี่ ชิ้นครับได้จาก หีบสมบัตินั่นเอง ก็ถือว่าดีเลยนะ แล้วก็ผู้ช่วยนะครับอย่างที่แก้วเคยบอกไปนะครับว่าผู้ช่วยของแก้ว ก็อัปเกรดตันแล้วนะครับนี่เลย ไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยห้องทดลองอัปเกรดไปเลเวลสิบสองแล้วนะครับก็จะช่วยให้วิจัยได้เสร็จไวขึ้น แล้วก็ช่างก่อสร้างฝึกหัดนะครับก็อัปเกรดไปเลเวลแปดแล้ว แล้วก็นักแปรธาตุนะครับอัปเกรดไปเลเวลเจ็ดแล้ว เพื่อนๆนะครับอยากให้นักแปรธาตุนะครับสามารถที่จะ แปลงแร่ได้นะครับจากแร่ฟ้าเป็นแร่ม่วงเป็นแร่ทองครับสลับกันไปเป็นมา ก็แก้วก็อยากให้มีเหมือนกันนะครับน่าจะดีเลย เราจะได้ไม่ต้องหาแร่ทองที่มันหายากเนาะหรือว่าจะมีผู้ช่วยคนใหม่นะครับที่สำหรับใช้แปลงแร่อย่างเดียวก็น่าจะดีเนาะผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็เรามาพูดถึงในส่วนของอัปเดตกันครับว่า อัปเดตแต่ละเดือนครับจะมีอะไรบ้างครับที่แก้วคาดเดานะ เดือนสิงหาคมครับก็คือเดือนหน้านะครับเราจะมีครบรอบ สิบสาม ปีเกม Clash of Clans นะครับก็จะน่าจะแจกอุปกรณ์นะครับน่าจะแจกอุปกรณ์แล้วก็น่าจะมีอีเวนต์ให้เราทำแล้วก็เดือนกันยายนนะครับมันจะเป็นอัปเดตใหญ่ซึ่งแก้วก็ยังงงอยู่นะครับว่ามันจะเป็นอัปเดตอะไรนะครับก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นกันยายนเนี่ยที่จริง ไอสถานีประดิษฐ์เนี่ยมันจะเปลี่ยนใหม่ในเดือนกันยายนเนาะแต่ว่าเขาเลื่อนไปเป็นเดือนพฤศจิกายนทำให้แก้วคิดว่ามันคงมีอะไรที่อัปเดตแหละแต่ไม่รู้ว่าอัปเดตอะไรนะครับแต่ว่าบ้านสิบเจ็ดมันก็น่าจะครบแล้วนะครับที่ยังไม่ครบก็น่าจะเป็น หอคอยอาคมคุณผู้ชมหอคอยอาคมนะครับที่มีแค่สามเลเวลอาจจะมีเซอร์ไพรส์อาจจะมีเลเวลใหม่มาในเดือนกันยายนได้ ซึ่งแก้วยังมองว่าเดือนกันยายนกันยายนเนี่ยเป็นอัปเดตใหญ่นะครับก็ต้องมารอดูกันครับว่าใช่ไหมแก้วจะเดาถูกหรือเปล่าแล้วก็เดือนตุลาคมนะครับก็จะเป็นฮาโลวีนครับหรือว่าที่ Clash of Clans เรียกว่า Cat o w e e n ครับก็จะแจกอุปกรณ์แก้วคิดว่าเขาจะแจกทุกๆสองเดือนเนาะก็สิงหาคมแจกอุปกรณ์ตุลาคมแจกอุปกรณ์แล้วก็พฤศจิกายนนะครับก็จะเป็นอัปเดตถ้าแก้วเดาไม่ผิดจะเป็นอัปเดตบ้านสิบแปดบ้านสิบแปดก็น่าจะมานะครับแล้วก็สถานีประดิษฐ์นะครับอันนี้เนี่ยก็จะมี ของใหม่มาให้เล่นนะสามอันนั่นเอง แก้วคิดว่าน่าจะมาในเดือนพฤศจิกายนนะ ก็จะมีอัปเดตบ้านสิบแปดสถานีประดิษฐ์แล้วก็ของใหม่ที่คิดว่าน่าจะทำให้เราว้าวได้นะครับกับการเล่นเกม Clash of Clans แล้วก็สุดท้ายนะครับเดือนธันวาคมก็จะเป็นคริสต์มาสนะครับหรือว่าแคทมาสนะครับก็จะมีแก้วว่ามีอีเวนต์เจ๋งๆรออยู่นะแล้วก็จะแจกอุปกรณ์ด้วยซึ่งแก้วยังไม่รู้นะครับว่าอุปกรณ์มันคืออุปกรณ์อะไรก็รอชมต่อไปนะครับนี่คือการคาดเดากันแล้วก็แก้วเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับเพื่อที่จะไปบ้านสิบแปดนะครับแต่ว่ากันยายนยังไม่รู้อะไรนะครับแต่แก้วก็ว่าจะเตรียมตัวแล้วนะครับแต่แก้วยังไม่ได้เริ่มเลยพอดีว่าช่วงนี้ช็อตนะ ก็เราจะเข้าไปนะครับที่ไอเทมเวทมนต์ครับปกติแก้วจะสะสมไว้นะครับก็เหลือน้อยเลยนะครับเรามีบางชิ้นที่สะสมกัน ก็มีอย่างละชิ้นสองชิ้นครับไม่ว่าจะเป็นตำรงตำรา หรือว่ารูนนะครับที่แก้วสะสมไว้นะครับแก้วก็จะสะสมเดี๋ยวแก้วจะซื้อเพิ่มนะครับโดยเราสามารถซื้อนะครับท่านผู้ชมสงสัยนะครับว่าเก็บยังไงให้เกินได้นะครับอย่างเช่นแก้วมีตำราผู้กล้านะครับสิบชิ้นทับหนึ่งชิ้นครับเราสามารถเก็บเกินได้นะครับโดยที่เราต้องเติมนะครับแต่ว่าถ้าเราเก็บใน บัตรทองคำนะครับตรงนี้เนี่ยแล้วชมสงสัยนะครับว่าถ้าเราไม่เก็บมันจะเกินไหมมันจะไม่เกินครับในในบัตรทองคำจะไม่ได้ในอีเวนต์จะไม่ได้นะครับต้องเติมในร้านค้าที่อยู่ในร้านค้าพวกนี้เนี่ยถ้าเรามีอยู่แล้วนะครับมันจะเกินได้อย่างเช่นแพ็คหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับถ้าแก้วเติมแก้วก็จะได้รูนน้ำดำรูนแล้วก็ได้ตำราผู้กล้านะครับไปเกินเลยก็สามารถที่จะสะสมเกินได้นะครับผู้ชมสามารถที่จะเติมในเกมได้นะครับเดี๋ยวแก้วขอพาคุณผู้ชมนะครับไปที่เว็บ Supercell Store นะครับเขาเพิ่งมีอัปเดตใหม่ เว็บ Supercell Store นะครับเดี๋ยวแก้วขึ้นเว็บไว้ให้นะครับจะขึ้นเว็บว่า S T O R E Store supercell com นะครับพอเราเข้าไปนะครับเราก็ล็อกอินด้วย Supercell ดีเลยผู้ชมก็จะพบกับ อของต่างๆเลยนะครับที่เขาขายก็จะมีไอเทมพิเศษสำหรับ Store ครับ แล้วก็ถ้าผู้ชมสนใจไหนก็สามารถกดซื้อได้เลย นอกจากนี้นะครับก็จะมีข้อเสนอนะครับที่ขายในเกมเหมือนกันอย่างเช่นไอแพ็คที่เราเห็นนะครับที่เป็นรูน้ำดำกับ ตำราผู้กล้านะครับก็สามารถที่จะเติมในนี้ได้เหมือนกัน แล้วทำไมแก้วถึงแนะนำให้เติมในนี้นะครับเพราะว่าถ้าเติมในนี้ครับเราจะได้ของแถมด้วยได้ยังไงผู้ชมจะเห็นนะครับว่าเขาเขียนบวกเก้าร้อยห้าสิบแต้มนะครับแต้ม store แล้วก็บวกอีกเก้าร้อยห้าสิบแต้มใน ไอ ดี Reward ครับอย่างเช่นแก้วเติมแพ็คหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคุณผู้ชม นี่แก้วได้ของแถมครับได้เป็นเพชรยี่สิบห้าเม็ดน้ำยาช่างก่อสร้างหนึ่งขวดเพชรยี่สิบห้าเม็ดและเพชรยี่สิบห้าเม็ดนะครับนั่นหมายความว่าถ้าแก้วเติมในเว็บเนี่ยแก้วจะได้ของแถมเป็นเพชรเจ็ดสิบห้าเม็ดและได้น้ำยาช่างก่อสร้างอีกหนึ่งขวดเลย ซึ่งมันคุ้มกว่าเติมในเกมนะครับเติมในเกมไม่ได้อะไรนะครับจ่ายเท่ากันแล้วก็นอกจากนี้นะครับเราสามารถที่จะไปดูที่ ไอ ดี Reward ได้นะครับเนี่ยเข้าไป ก็คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าพอเราเข้ามานะครับแต้มมันจะสะสมในนี้ด้วยและคุณผู้ชมสามารถที่จะ แลกของได้นะครับก็คือฉากข้ามมิติเนี่ยก็เป็นฉากที่เป็นฉากพิเศษเลยนะครับถ้าเราเติมครบนะครับน่าจะ แปดพัน แต้ม เราก็จะแลกฉากได้นะครับก็เอาไปสะสมสวยงามสวยงามกัน แล้วก็มีของสะสมนะครับคือถุงมือยักษ์ใหญ่เป็นของสะสมอันเล็กๆนะครับขนาดสองคูณสองแล้วก็ราชาดับปุ๋ย แล้วก็ ดาวเด่นบอลนะครับก็จะมีให้เราได้มาแลกกันนะครับแก้วก็แลกไปหมดแล้ว เรากลับไปที่ store กัน ก็นี่คือข้อดีนะครับที่เราจะได้นะครับจากการที่เราเติมในเว็บนั่นเอง แล้วก็เวลาเติมในเว็บนะครับก็สามารถที่จะใช้โค้ดแก้วกล้าได้เหมือนกันนะครับโดยสมมติแก้วเช็คไปแล้วนะครับตรงนี้ชมกดตรงนี้เลยนะครับตรงเพิ่มรหัสผู้สร้างนะครับแล้วก็กรอกแก้วกล้านะครับจะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ ได้หมดเลยนะครับก็กรอก K L A W K L A แบบนี้เลยมันขึ้นเครื่องหมายถูกก็แสดงว่าได้นะครับหรือว่าจะเป็น เค แอล เอ ดับเบิลยู เค แอล เอ แบบนี้เลย ก็ยืนยันรหัสผู้สร้างนะครับก็ได้เลย และที่สำคัญเลยนะครับคือถ้าเราจะเติมตอนนี้นะครับ แก้วบอกเลยนะครับว่าใน store เนี่ยเขารับชำระเงินด้วย ระบบที่เราคุ้นเคยกัน เมื่อก่อนนะครับจะต้องจ่ายผ่านบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตเดบิตเท่านั้นนะครับแต่ตอนนี้นะครับเราสามารถเลือกที่จะจ่ายผ่านธนาคารก็ได้นะครับโอนผ่านธนาคาร หรือจ่ายผ่าน Rabbit Line Pay ก็ได้นะครับหรือจะเจอจ่ายผ่าน True Money ก็ได้เลยนะครับ แล้วก็จ่ายผ่าน เซเว่น อีเลฟเว่น ครับเจ็ดสิบเอ็ดเนาะแล้วก็จ่ายผ่าน Shopee Pay จ่ายผ่าน K-Plus ได้เลยนะครับหรือว่าจะจ่ายผ่านพร้อมเพย์ก็ได้นะครับก็ถ่าย คิว อาร์ Code ไป แล้วก็จ่ายผ่านวีซ่าเหมือนเดิมครับหรือใครใช้ PayPal นะครับก็จ่ายผ่าน PayPal ได้เดี๋ยวแก้วขอไปเติมแพ็คเล็กๆก่อนเนาะเพราะตอนนี้แก้วยังไม่มีแพ็คที่อยากเติม แก้วลบอันนี้ออกก่อนก็กดลบออกเลยนะครับเราไม่เอาแล้ว แก้วว่าแก้วจะเอา เพชรสามสิบห้าอันละห้าเม็ดละกันเพชรสามสิบห้าบาทก่อนละกันแปดสิบเพชรสมมติแก้วจะ เข้าไปนะครับตรงนี้ แล้วแก้วก็เช็คก่อนนะว่าใช้โค้ดแก้วกล้าหรือยังครับถ้ากดลิงก์มาเนี่ยมันจะใช้โค้ดอัตโนมัติเลยขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วเราชำระเงินกันแก้วก็จะชำระเงินครับแล้วก็แก้วจะจ่ายผ่าน True Money ละกัน กดดำเนินการต่อเลย เดี๋ยวแก้วขอเบอร์เบอร์โทรก่อนนะ แล้วก็คุณผู้ชมสามารถที่จะกดปุ่มจดจำฉันได้นะครับเพื่อที่จะจำเบอร์โทรไว้ครั้งต่อไปเราก็ขอแค่ โอ ที พี พอเราเช็คสูถูกแล้วนะครับว่ากรอกเบอร์โทรถูกต้องที่เชื่อมต่อกับ True Money นะครับแล้วกดดำเนินการต่อเลย แล้วก็กรอก โอ ที พี มันก็จะส่งรหัสไปที่เบอร์โทร โอเค แก้วก็ใส่ โอ ที พี แล้วก็ชำระเงินเสร็จแล้วนะครับก็จะได้เพชรสาม สามสิบห้าบาทจะบอกสามสิบห้าเม็ดนะครับก็ได้เพชรแปดสิบเม็ดเลย ก็รอแป๊บนึงเนาะมันก็จะขึ้นบอกนะครับว่าได้รับอัญมณีแปดสิบเม็ดเลยนะครับแก้วก็นำมาฝากกันนะครับตอนนี้ก็อัปเดตแล้วนะครับที่ Supercell Store นะครับรับชำระผ่าน อ่าพร้อมเพย์ครับแล้วก็รับชำระผ่าน True Money นั่นเองท่านใดที่จะเติมเกมก็สามารถที่จะเติมได้ทั้งในเกมแล้วก็ในเว็บไซต์ Supercell Store เดี๋ยวแก้วใส่ลิงก์เว็บ Supercell Store ไว้ให้ในคำอธิบายนะครับท่านใดที่จะเติมก็จะเติมสนับสนุนแก้วได้นะครับแก้วจะรับส่วนแบ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งแก้วจะนำรายได้ที่ได้นะครับไปซื้อลิงก์จากบ้านมาแจกนะครับก็จะแจกไว้ในเว็บแก้วกล้า ดอท คอม นะครับสามารถที่จะเข้าไปใช้กันได้แล้วก็แก้วจะแจกในช่องด้วยนะครับเดี๋ยวจ้อจะแจกน่าจะเดือนหน้านะครับได้จะได้แจกลิงก์จากบ้านแล้วก็คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สมัครสมาชิกก็จะมีลิงก์ใหม่ๆมาใช้กันด้วยวันนี้แก้วฝากไว้นะครับกับการพูดถึงบ้าน สิบเจ็ด ตันของแก้วนะครับแล้วก็พร้อมคำแนะนำนะครับว่าภายในปีนี้จะมีการอัปเดตอะไรบ้างผู้ชมเตรียมตัวอย่างไรก็สามารถที่จะร่วมพูดคุยกันได้นะครับวันนี้แก้วลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ